วันธาตุดินมงคล โชคลาภของคนชอบธาตุดินในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เวลา ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ถึง เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น หรืออีกช่วงเวลา สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ที่ทิศตะวันออกประมาณองศาที่ หกสิบเจ็ดจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า องศา วัดจากกึ่งกลางห้องนอนหรือกลางห้องโถง ใช้ก้อนหินเคาะกันลอยๆ ในทิศนี้ หรือใช้ค้อนยางทุบที่พื้นนอกอาคาร ในองศานี้แล้วนั่งอธิษฐานสิ่งที่อยากได้หนึ่งเรื่อง นั่งนานหนึ่งชั่วโมง ฤกษ์นี้เป็นฤกษ์ระบบธาตุแท้ สำหรับคนธาตุดินเท่านั้น ย้ำคนธาตุดินเท่านั้นจะได้เฮงๆรวยๆ